ที่มันขายอยู่ตรง
นะไม่รู้ว่าเจ้าไหน
ชวนแม่ไปกินแล้วแม่ไม่ไป
อุ้มน้องหน่อยดิ
โอ้โหไอเดียนี่
หนักกว่าจิ๋ว
เขียนชัดพอดี ไอติมปั่น
ราดอะไรคะ
ราดอะไร
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อ๋อ
ช็อกโกแลตทุกนะ
เอ้ย ปื๊ดลืดปื๊ดลืดปื๊ดนี่เออปื๊ด
จองม้วน
เอ้ย